สายตาเริ่มล็อกแรกปะพอมันเริ่มเสียเงินปุ๊บมันจะไปต่อเรื่อยๆละ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกี้จะพาทุกคนมาเดินเล่นกันที่ตลาดนัดจตุจักรนะ เออ วันนี้ไม่ได้พาเดินดูตรงโซนสัตว์หรือโซนต้นไม้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ วันนี้กี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปดูพวกของแต่งบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ เออ ไป ไปเดินเล่นกัน ถ้าใครจอดรถที่ เจ เจ Mall นะคะ มาออกตรงประตูห้านะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมาถึงพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันที่โซน C ซอยหนึ่งนะคะ อ่า นี่ทุกคนดูตรงนี้คือแบบน่ารักมาก เป็นแบบอะไรนะที่เปิดประตูใช่ป่ะ เนาะ น่าจะเป็น feel ที่เปิดประตูแล้วก็แบบ อ๋อ เป็นมือจับไงใช่ไหม เป็นมือจับ แบบนี้ก็เป็นแบบที่ห้อยของเนาะ อืม น่ารัก น่ารักมาก ของที่นี่ค่อนข้างแบบหลากหลายนะคะ หลายแบบหลายสไตล์มากเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบงานไม้เนาะ มีงานไม้ แล้วก็มีเป็นพวกแบบเนี่ย ฮารุฮารา เออ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ ก็งานไม้เหมือนกันเนาะ พวกงานไม้งานกะลาอะไรเงี้ย น่ารักจังเลย ไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าโซน C ซอยสองกันนะคะ ร้านนี้น่ารักมาก น่ารักจังเลย สีสันสดใสเวอร์ อุ๊ย อุ๊ย เนี่ยเจอ เจอตัวน่ารักของแท้ละ น่ารัก เจ้าหนู ว้าว งานอลังการมากทุกคน นกยูง สวยอ่ะ เราต้องมีนกยูงอยู่ในบ้านไหม เนาะ เออ นี่อันนี้ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นแบบวิบวับวิบวับนะ ดูดิ งาน งานแบบอลังการมากเลยอ่ะ นี่ นี่นกยูงฝั่งอลังการ อืม โอ้ ของแต่งบ้านเยอะ โซนนี้เหมือนจะเป็นพวกแบบว่างานแต่งบ้าน luxury นิดนึงเนาะ แบบพวกงานสวยๆหรูๆอะไรเงี้ย ร้านนี้ต้นไม้ปลอมเยอะมากทุกคน สวยมากด้วย อ่ะ ดูส่องทิวลิป อืม น่ารักอ่ะ ร้านนี้นะคะ ใครมาก็ลองมาดูกัน ถ้าใครแบบหาพวกต้นไม้ปลอมจากกันสวยๆอย่างเงี้ยเนาะ สวยดี ไปต่อกันที่โซน C ซอยสามนะคะ นี่ เออ ของแต่งบ้านโซน C รู้สึกส่วนใหญ่จะแบบดู luxu มากเลยอ่ะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ข้างนี้ก็เป็นดอกไม้ แผงดอกไม้ปลอมเนาะ โอ้ย ตรงนี้มีร้านเครื่องหอมด้วย อืม คือเดินมาแถวเนี้ยหอมเลย อโรมาเทอราพีเลย ไปต่อจ้า เฮ้ยนี่ทุกคนน่ารักมาก ดูดิดูดิดูดิเอาไว้แบบวางของวางกุญแจอะไรอย่างเงี้ย เออ ราคาหนึ่งหกเก้าเก้านะคะ ประมาณนี้นะ เพราะมันมีหลายราคา ไปดูดิ เฮ้ย น่ารัก จริงๆที่เนี่ยมันจะมีงานอาร์ตที่เป็นแบบพวกงานรูปวาดงานปั้นงานอะไรต่างๆอ่ะ เยอะนะคะทุกคน คือใครอยากหาพวกรูปภาพไปแปะบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่แนะนำเลย คือเยอะแล้วแบบสวยมากจริงๆ แต่ว่าอันเนี้ยแบบมันถ่ายไม่ได้เนาะ ก็ให้ลองมาเดินดูเอานะคะ มีหลายร้านทุกคนเดินได้แบบเพลินๆที่นี่ ไปต่อไปต่อไปต่อ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โซน โซน C โซน C ซอยอะไรนะ เมื่อกี้เรามาโซนอะไรแล้วนะ ต่อไปโซน C ซอยสี่นะคะ ไป เราอยู่กันที่โซน C ซอยห้าแล้วนะคะ อ่ะอุ้ยเก้าอี้แบบสไตล์โมเดล มินิมอล มินิใจ น่ารัก โอ้ยสีคือสวยมาก สีสวยมากทุกคน อืม อ่ะ ข้างนี้ก็ยังจะเป็นร้านที่แบบ luxu อยู่นะ เขาก็มีร้านทำกรอบรูปด้วยนะคะ จะทำเป็นพวกกรอบรูปกรอบกระจกอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกัน โอ้ยแจกัน แจกันดีไซน์แบบ น่ารักเนาะ มันเป็นแบบเหมือน feel ปะการังปะ ใช่ไหม มันยุบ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 อะไรอย่างเงี้ย เอ้ยหรือเป็นสับปะรด อันนี้เหมือนจะเป็นสับปะรดเลย อืม นี่ แจกันหลายแบบ โอ้ย อันนี้เป็นงานไม้ งานไม้เล็กๆ น่ารัก น่ารักมาก เออ นี่ ไป เดี๋ยวเราเดินกันไปที่โซน B ซอยห้านะ ต่อกันที่โซน B แล้ว เออเนี่ย โต๊ะอย่างเงี้ยน่ารักเนาะ เอ๊ะตรงร้านนี้ขายดอกไม้ด้วยนะคะ เป็นพวกดอกไม้แห้ง เออ น่ารัก ช่อละสองร้อยห้าสิบบาท อ่ะ นี่ร้านนี้นะ อ่ะ ตรงนี้เป็นแบบ feel คาเฟ่เนาะ ใช่ไหม น่ารักนะ แบบว่าถ้าใครทำคาเฟ่ทำร้านอาหาร หรือว่าอยากตกแต่งบ้านน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เออ ร้านนี้ก็น่ารักดีนะทุกคน เนี่ยก็จะมีอะไรที่แบบลดราคาอย่างนี้อยู่ด้วยนะ ยังเซลล์อยู่ ก็มีหลายชิ้นทุกคนลองเดินเข้าไปดูกันได้ เออ ร้านเนี้ย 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 <laughs> ป้ายร้านอยู่ไหนเนาะ ลองดูสิ อ่ะ ตรงเนี้ย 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 อยู่ตรงระหว่าง อ่า โซน B ซอยสี่ กับโซน B ซอยห้านะคะ อ่ะ อ๋อ ป้าย ป้ายอยู่ข้างบน อาจ อาจจะอ่านว่าทีทาอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่านไม่ออก โอเค <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่โซน โซน B ซอยสี่กันต่อนะคะ เออเนี่ยข้างๆก็จะมีแบบ แจกันน่ารักน่ารักเยอะมาก ราคาหลักร้อยเองนะ แบบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย อะไรอย่างเงี้ย ดีไซน์สวยมากทุกคน เฮ้ย ร้านนี้ขายหมอน หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ด้วย อ่ะ คือแกอาจจะไม่ได้เข้าไปในร้านแต่ละร้านนะทุกคน ก็จะถ่ายแบบบรรยากาศไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ที่โซน B ซอยสามนะคะ อ่ะ โห หอมอ่ะ ก้านหอมคือหอมจริง เดินผ่านคือหอมเลย อืม นี่ก็จะมีพวกแบบน้ำตกน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม โอ้ โต๊ะเหรอ เป็นโต๊ะไม้ใช่ไหมอ่ะ สวยมาก โต๊ะยังใหญ่ทุกคน นี่ อุ๊ย คุณหมูป่าคนนี้ เก้าหมื่นแปดพัน นะคะ เผื่อใครอยากเอาน้องไปไว้ที่บ้าน สวย นี่ทุกคนดูอันนี้ มันลอย มันลอยอยู่จริงๆ มันลอยได้ไงอ่ะ เห็นปะ เห็นปะ มันลอยอยู่อ่ะ อุ้ย เบาซ่า ไม่เคยเจอ ร้อนจนน้องแมวละลายเลย น่ารักอ่ะ เออ ร้านนี้แต่งแบบ น่ารักเนาะ พวกเฟอร์นิเจอร์เขาอะไรอย่างเงี้ย สไตล์ประมาณเนี้ยนะคะ สวยดี ร้านส่วนใหญ่ในเนี้ย ห้ามถ่ายภาพเยอะนะทุกคน เนี่ย ห้ามถ่ายเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือก็จะพามาดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ เผื่อใครกำลังหาของแต่งบ้านอยู่เหมือนกันนะ ก็จะได้รู้เนาะว่าแบบว่าที่นี่เขามีขายอะไรบ้าง เผื่อเจอแบบสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ อุ๊ย ร้านนี้น่ารักมากทุกคน ดูดิ จะเป็นแบบดอกไม้อะอยู่ในโดมอย่างเงี้ย ดูผีเสื้อดิ ผีเสื้อน่ารักมาก สวยมากอะ ว้าว สวยจริง อุ๊ย มีอีกเยอะเลย ข้างในมีอีกเยอะมาก ไปต่อกันที่โซน B ซอยหนึ่งค่ะ นี่ตรงนี้ขายเป็นแบบของเก่าๆ น่ารักจังเลยอ่ะ เออ เนี่ยสวยอ่ะ เป็นแบบ เป็นฟีลเหมือนแบบหนังสือเก่าๆอ่ะทุกคน เนี่ยเนี่ยดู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 แบบ เป็นแบบของแต่งบ้านเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย สวยมากเลยอ่ะ นี่เป็นแบบบริเวณข้างๆก็จะมีพวกร้านอาหารขายด้วยนะคะ อืม ก็จะเป็นร้านอาหารตามเนี้ย เลยประมาณนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่โซน A กัน โซน A อยู่บริเวณนี้นะคะ อยู่ติดกับโซน B อย่างนี้เลย อ่ะ ลองเดิน ดูกันทางโซน A เป็นอะไรแบบไหนบ้าง ให้ดูดอกบัวสวยมากเลยอ่ะ เอออย่างอันนี้อันเล็กก็เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ สวยมากสวยมาก ตัวนี้เขาก็จะขายพวกน้ำมันหอมระเหยอะไรพวกนี้เยอะเนาะ อ่ะแล้วก็มีเป็นร้านลูกปัดนะคะ กันมาจนถึงพระพรหมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแวะไหว้พระพรหมแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของสัตว์เลี้ยง ก็จะเป็นของสัตว์เลี้ยงแบบนี้เลย ไอ้นี่ไง ให้แมววิ่งออกกำลังกาย เออ น่ารัก น่ารัก มีกรงแมว มีอะไรแบบนี้ อ่ะ เอ้ยนี่มีคอนโดแมวด้วย โอ้ ส่วนมากเขาไม่ค่อยแปะราคาไว้นะทุกคน คืออยากรู้อันไหนก็คือถามเอาอย่างเดียวเลยนะคะ น้องตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริง ตัวใหญ่มากทุกคนแต่ละตัวโอ้ย น้องจะสูงกว่ากรงแล้วอะ ว้ายเชียวคิ้ว นอนหลับ นอนหลับอุตุเลย เพิ่งบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าจะไม่มาโซนสัตว์เลี้ยง เอ้ามาโผล่สัตว์เลี้ยงเฉย เอ้าอยู่นานเฉย กะจะพามาดูแค่ของแต่งบ้าน อ้าวอยู่สัตว์เลี้ยงยาวเลย น่ารักมาก คือน้องๆที่นี่เขาอยู่ในห้องแอร์กันนะคะ อยู่ดีกว่าเราอีกอะ เราเดิน ร้อนมากทุกคน โอ้ตรงนี้มีกระต่ายด้วย มีกระต่ายมีหมาอะไรเยอะ คือก็ห้ามแบบห้ามถ่ายภาพค่อนข้างเยอะนะคะ ที่นี่นะ ใครสนใจลองมาเดินดูทุกคน เนี่ย แต่เขาอยู่ดี อยู่ดีกินดีนะ อยู่ในห้องแอร์ แต่เห็นแมวที่อยู่ในแบบในห้องแอร์เมื่อกี้อยากเกิดเป็นแมวเลยอะ <laughs> ดูอยู่ดีอะ ดูอยู่สบาย อุ้ยมีแฮมสเตอร์ บ้านแฮมสเตอร์น่ารักเนาะ ชอบอะ ชอบบ้านแฮมสเตอร์ บ้านแฮมสเตอร์น่ารักมากเลย อยู่แบบในกรงที่แบบ luxu มาก อยู่ดี มีแบบมีเปิดแอร์ให้อยู่อะ อ้ายน้องๆ น่ารักจัง ไปต่อกันค่ะ อันนี้กี้ไปทางตลาดนัดจตุจักรนะทุกคนที่ออกมาตรงประตูสามนะผ่านตรงโซนจตุจักรเมื่อกี้ที่เราเดิน กันไปแล้วนะคะ มาตอนนี้เรามาเดินตรงโซนตลาดนัดกันต่อ ว้าย ร้อน ร้อนมากๆ อ่ะ อุ้ยข้ามมาแล้วมีของขายเยอะมากทุกคน เอ้ยเดี๋ยวพาพามาดูพามาดูร้านจาน ตรงนี้มีขายจานชามเยอะมาก อย่างใบตรงนี้นะคะเก้าสิบบาทอะไรเงี้ยเออน่ารักมากเลยทุกคน มาข้างนี้ก็จะมีพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรขาย เยอะมากมีของกินด้วยเต็มเลย อืม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบขายของเก่าๆหน่อยนะคะ มีแบบเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยมีเป็นพระเป็นรูปปั้นนะคะ จะเป็นของเก่าๆอะไรเงี้ยเยอะ อ้าว ตรงนี้เป็น ร้านหนังสือ ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันใช่ไหม เออเนาะ เห็นในโซเชียลเยอะอะ สวยดีสวยดี ข้างทางเป็นร้านขายเสื้อผ้าเยอะมากทุกคน เท่าที่กวาดสายตาดูคร่าวๆราคาก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคะ อืม ราคาก็ทั่วไป ทุกคนใครมา MRT นะคะ กำแพงเพชรออกได้เลย ตรงนี้มาถึงก็คือเข้าตลาด อย่างนี้เลยนะ โอ้โห วันนี้แดดมันช่างจ้าซะเหลือเกิน อ่ะ เสื้อผ้าแบบสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นเยอะนะทุกคน น่ารัก อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบมินิมอลยีนยีนอะไรเงี้ยเนาะ แล้วตรงนี้เป็นร้านเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ ดูแบบว่ามินิมอลดีเนาะ ลองดูดิเข้ามาดู โอ้เนื้อผ้าดีมากทุกคน อืม ตัวละสามร้อยห้าสิบนะคะ ซื้อเยอะก็ลดราคาอีก มีหลายแบบ สวยดี เสื้อผ้าที่นี่ค่อนข้างแบบหลากหลายนะ หลากหลายแบบมากๆนะคะ เออเรียกว่าที่เนี่ยแบบเสื้อผ้ามีทุกสไตล์เลยอะ ดูดิ เดี๋ยวเออ อะไรแบบนี้ นี่ดูทางเซตนี้สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองทุกคน cutting ดีด้วย ผ้าสวยด้วย อ๋อ นี่เป็นสามชิ้นเนาะ เป็นเสื้อ เป็นกางเกงนะคะ น่ารักดีตัวนี้ ร้านเขายังมีหลายชุดนะคะทุกคน แล้วก็ถูกๆทั้งนั้นเลย อ่ะสอยมาแล้วจ้าชุดหนึ่ง นี่ร้านตรงนี้นะคะ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ อ่ะทุกคนลองมาซื้อกันได้เสื้อผ้าถูกมาก แล้วก็รู้สึกว่า cutting ดีมาก ตัดเย็บแบบดีฝีเข็มดี ลองมาซื้อดูสายตาเริ่มล็อกแรกปะพอมันเริ่มเสียเงินปุ๊บ มันจะไปต่อเรื่อยๆละ <laughs> มันเริ่มพอมันได้เปิดฤกษ์ในการจ่ายปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มไม่หยุดละ เนี่ย ร้านสวยๆเยอะมากทุกคน ไปไปดูเสื้อผ้ากันเนาะ ไอติม ไอติมชาไทยนะคะ เราลองชิมกัน ว้าว น่ากินจังเลย มีช้อนอยู่ใต้ฝา ลองชิมก่อน แข็งมาก แข็งมากเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ทุกคนก็จะได้กินไหมอะ แข็งอะ ให้ทุกคนดู เราช่วยกันดู พยายามแล้วอะ ให้พยายามแล้วจริงๆ แต่กี้อาจจะต้องรอมันละลายแป๊บหนึ่งนะทุกคน ยังกินไม่ได้นะ ได้มาแล้วทุกคนดู ร้านเขาสวยมาก ร้านสวยมากจริงๆ ไปเดี๋ยวเราเอาไปชิมข้างนอกกัน เมื่อกี้มีโปรยทองวิงวิงด้วยอะ <laughs> ไม่ทันได้เตรียมใจว่าเขาจะโปรย สวยเลยเนาะ วิงมาก แล้วคือไม่ใช่เลยนะ กางเกง กางเกงก็ติดทองด้วยอ่ะ อืม ว้าว อร่อยมากทุกคน อร่อยแบบโคตรเข้ม เข้มชาแบบอย่างดีเลย ต่อให้เรายังไม่ได้กินไอติมชาไทยนะคะ เราก็กินชาไทยนี้ไปก่อน อร่อยมาก ร้านสีชานะคะ อยู่โครงการสามซอยสี่สิบหกทับสองนะทุกคน เข้าไปซื้อกันได้ในนี้นะคะ อร่อยมาก อื้อหือ โอ้ ร้านเครื่องหอมทุกคน หอมมาก หอมกลิ่นตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย เอาไปไว้ที่บ้าน บ้านใครยุงเยอะนะ เอาไปไว้ที่บ้าน <laughs> ยุงจะได้ไม่เข้าบ้านนะ เดี๋ยวจะเราจะหาที่ชิมไอติมกัน น่าจะละลายได้ที่แล้ว โชคดีของประเทศไทยที่อากาศร้อนไอติมเลยละลายไว <laughs> หามุมกินได้ละ อุ๊ย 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 เละไปหมดเลย เดี๋ยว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  อืม <laughs> ไม่มีทิชชู่ <laughs> พอมันจะละลายอ่ะ มันก็ละลายแบบเหลวเลยอ่ะ อืม เข้ม เข้มชามาก อือหือ หวาน หวานเจี๊ยบ ใครที่มาเดินจตุจักรบ่อยๆนะ แล้วก็ร้านไหนเด็ดร้านไหนดี ร้านไหนน่าช็อปเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็มาป้ายยากันไว้ได้นะคะ กี้พร้อมจะโดนป้ายยาเต็มที่ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้มาเดินที่เนี่ยนานมากแล้วแบบเดินครั้งสุดท้ายก็คือก่อนโควิดอ่ะ เออ ตอนนี้ก็คือแบบ ไม่รู้เลยอ่ะ ว่าแบบ อะไรตรงไหนยังไงเป็นแบบห้ามพลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลองไปเดินกันเรื่อยๆทุกคน นี่นะคะ ลูกชิ้นปั้นสดเขาบอกเป็นหมูล้วนทำเอง ร้อนแน่ๆ เพราะว่าแค่จับผ่านถ้วยนี่ก็ร้อนแล้วเนี่ย
หมูล้วนไก่ล้วน น้ำจิ้มรสเด็ด แวะชิมได้เลยครับ
ร้อนเกิน
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่เด็ด แวะชิมได้เลยครับ
โอ้
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหล
ร้อนมากทุกคน ร้อนมาก แนะนำว่าใครกินร้อนไม่เก่ง อย่าเพิ่งกิน เดินไปเรื่อยๆก่อน ค่อยกิน แต่จริงๆ หมูแน่นมาก เป็นเนื้อหมูแน่นมากเลยอ่ะ ดีดีดี ส่วนน้ำจิ้มเผ็ด <laughs> สำหรับกี้รู้สึกว่าเผ็ดเกินไปนะคะ ใครชอบเผ็ดก็จัดเลย เอาไปให้เขาใส่น้ำมะขามเพิ่มให้นะคะทุกคน คือเป็นแบบพริกๆอะไรซีฟู้ดอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ไหวอะค่ะ เผ็ดอะ สำหรับกี้กี้รู้สึกเผ็ด ลองชิมต่อกัน อืม ยังร้อนอยู่ ข้างในยังร้อนอยู่ แต่ว่าอร่อย เออ กี้ว่าใส่ผสมซีฟู้ดกับมะขามอะ อร่อย เออ เปรี้ยวหวานขึ้น
แวะชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเอง
ร้านตรงนี้ก็ชุดน่ารักทุกคน ผ้าดูแบบผิวๆใส่สบายมากเลย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ นี่ข้างในก็มี มีอีก นี่เป็นแบบ เขาเรียกผ้าอะไรอ่ะ ผ้าแบบเนี้ย เออ น่ารัก กี้ไม่เคยมาช็อปเสื้อผ้าที่นี่เลยนะทุกคน กี้เพิ่งรู้ว่าเสื้อผ้าที่นี่ถูกมากอ่ะ เออ สวยๆ แล้วก็ถูกเยอะมาก แล้วก็มีหลายสไตล์มากๆเลย ปกติส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็จะมาหาของกินอย่างเดียวนะคะ ไม่เคยเดินช็อปเสื้อผ้าเลยอ่ะ นี่น่ารัก เป็นกระเป๋ายีนแบบนี้ น่ารักจังเลย สวยดีนะ อืม พวกร้านเครื่องหอมที่นี่ก็เยอะเหมือนกันเนาะ เออ แล้วส่วนใหญ่ร้านเครื่องหอมที่คนเข้าไปก็จะเป็นแบบต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เข้าไปซื้อกันอะแต่เดินผ่านอะทุกร้านแบบกลิ่นที่ออกมาส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นตะไคร้ แสดงว่าน่าจะเป็นกลิ่นขายดี ตอนนี้นะคะ ถ้าจะถามว่าเสื้ออะไรฮิตที่สุด ก็คงไม่พ้นลายช้างทุกคน ไม่ว่าจะเสื้อจากกางเกงคือลายช้างฮิตมาก เท่าที่เดินไปรอบๆอะร้านที่ขายเสื้อผ้าลายช้างอะไรเงี้ยนะ คนเต็ม และส่วนใหญ่คนที่เข้าไปก็คือลูกค้าต่างชาติ เออ มาหาเสื้อผ้าลายช้างกันเยอะมาก ฮิตดีฮิตดีถือว่าเป็นเทรนด์โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้นะคะ ประมาณนี้กับจตุจักรเนาะคือที่นี่ก็สามารถจอดรถได้หลายที่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวกี้จะเขียนพิกัดไว้ให้ละกันว่าจอดรถที่ไหนได้บ้างมา เดินทางมายังไงได้บ้างนะคะคร่าวๆก็เท่านี้ละค่ะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับดูจนถึงตอนนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าอยากให้ไป ที่ไหนอีกไปเดินเล่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้นะคะใครอยากดู ที่ไหน บอกไว้ละกัน ไปได้เดี๋ยวไปให้นะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย อันนี้อยู่ในโครงการมิกจตุจักรนะคะ สวยมากทุกคนใครที่เป็นสายถ่ายรูปคอนเทนต์ต่างๆ แนะนำคือแบบอันเนี้ย เหมือนเขามีโซนที่กั้นไว้ด้วยนะ เดี๋ยวรอเขาเสร็จก่อนรับรองความงาม สวยแน่นอน